กับสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีสุขุสุคนสุหมองสุบอน พอกับซ่องน้องอัมอีกแล้วพี่น้องเอ๋ยยามค่ำค่ำยามค่ำค่ำมืดมืดๆนี่แหละ เนาะ อยู่ครอบครัวพ่อลูกดกคือเก่าพี่น้องเอ๋ย เนาะคนใดที่เข้ามาเบิ่งมาชมก็อย่าลืมพี่น้องเอ๋ยกดติดตาม เป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ไปรัวๆพี่น้อง FC เพิ่นบอกมาว่าให้น้องอัมขึ้นมาอัน ถ่ายให้เบิ่งแด่ว่าซั่นครอบครัวพ่อลูกดกนะเป็นจังไดกลางค่ำกลางคืนเนาะ ไฟน่ะแสง แสงสว่างแจ้งสำใดว่าซั่นพี่น้องเอ้ยเนาะเฮาก็มาฮอดเฮือนฮอดซานเพิ่นแล้ว เนาะเพิ่นก็หาก็กินข้าวแล้วว่าซั่น หากน้องอัมยังบ่ทันได้กินข้าวดอกพี่น้องเอ้ย มากับพ่อองุ่นเนาะพี่น้อง ไปไปอืมเบิ่งไปชมไปสัมภาษณ์กันพี่น้องเอ้ย เนาะหาไปเลาะเบิ่งก่อนเนาะ ว่าแจ้งสำใด เออหุ่งเนาะ โดยเอ้ยน้องแคนพี่น้องเอ้ย
สบายดีป่าลุง
โอ้ยน้องแนน แต่งตัวสวยได้มั้นี่ใส่สุดนอน คิดว่านอนแล้วสันดอก กินข้าวกับหยัง ป้าเพิ่นได้รถถีบพี่น้อง โธ่ได้รถถีบใหม่กลางคืนก็บ่ได้ปะเลย โอ้ดีใจแฮงพี่น้องเอ้ย อืม ขี่เป็นอยู่บ่ลูกเอ้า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  โอ้โหฮอดพุ่น โอ้
สบายดี
น้อยสบายดี
คนทั้ง ลุงบอยทีมงานลุงบอย
โดย
กับผู้ได้มาช่วยเหลือเนาะ
อืม เจ้า
นั่นสู้ขาก็ดีมุกดีใจหลายๆ
โดย
ที่ว่าได้แสงสว่างเบิดทุกคน้ที่ว่าได้มาช่วยเหลือเบิดทุกสิ่งทุกอย่าง
โอ โดย
ขาก็ภูมิ ในชีวิตของผู้ขา
ภูมิใจเนาะ
โดย
ดีใจบ่เคยได้ก็ได้
โดย ผู้ขาก็ได้มากก็ดีมุกดีใจหลายๆ
แม่น โดยโอ้ยทางเด้
เด้
อืม
อมาช่วยเหลือในครอบครัว
เจ้า
ผู้ขาก็ขอมกขอบใจหลายๆขอให้หมู่เจ้าอยู่ดีมีแรง
สาธุ
และขอให้ร่ำให้รวย เงินคำให้หลั่งไหลมาหาหมู่เจ้าปรารถนาสิ่งใดขอุให้ได้สิ่งนั้นเด้อ
สาธ สาธุ
ทั้งพ่อใหญ่
ใจบุญเบิดสุขุสุคน
ใจบุญ
แม่น
ขอขอบคุณหลายๆเด้
โดย
อ
ที่เป็นสะพานบุญให้ลูกหลานเนาะ ขอบคุณลุงบอยแน่
เจ้า
บุญกับทีมงานเพิ่นเบิดสุขุสุคน
เจ้า
เปิดไพ่แสงสว่าง
แม่นเนาะ
พ่อแม่พี่น้อง
สี่ดอก
สำไฟฟ้าเลย เออสี่ดอกวะยังบ่ทันได้เลาะหอบเฮือนพี่น้อง
มีสี่ดอกแล้วก็ได้น้ำเพิ่นก็ได้ใส่ให้แล้ว
อืม
ผู้ บริหารให้ก็คือลุงบอยเนาะ
โดย
ความคิดเห็นแล้วก็ทั้งทีมงานของเพิ่นเพิ่น
ทุกสิ่งทุกอย่าง
เจ้า
ก็ได้มาช่วยเหลือเบิดทุกสิ่งทุกอย่าง
ครอบครัวลูกหลาน
แล้วก็ทั้งรถไถรถจักรผู้ขาก็ผู้
แม่น
คือว่า
ทั้งรถไถรถจักรรถถีบรถถีบกับคู่คนเลย
โดย
เนาะ ดีใจนำ
ดีใจหลายๆผู้ขาก็มีแต่ผู้ขาว่า
โอ้ย
แล้วห้องน้ำผู้ขาก็สิเกี่ยวเขาเกี่ยวแล้วแล้วผู้ขาสิปลูกมะแตงปลูก
เห็น โดย โอ้ ดีดีดี
ให้ลูกให้เต้าแล้วก็
แม่นแม่นแม่น
พี่น้องเพิ่นได้มายามพอได้
พี่น้องมายาม
โดย
เพิ่น ขอขอบพระคุณอีกครั้ง
ขอโทษขออภัยหลายๆพี่น้องเอ้ยมัน
ทั้งลุงบอยทั้งพ่อใหญ่ใจบุญเบิดทุกผู้ทุกคนที่ได้มาช่วยเหลืออุปการะ
ก็เป็นแบบนี้พี่น้องเอ้ย เนาะ เจ้า
ชู ขอให้อยู่ดีมีแห้งตลอดขอให้เจ้า
เจ้า โดย
ร่ำรวย
โอ้ย
เงิน
สาธุ
เงินคำกำลังไล่เทมาเด้อุ
เนาะ สาธ
โดยให้ร่ำรวยร่ำรวย
สาธุ
ตอนนี้ก็ลูกก็กำลังชนแฉวอย่าง
แม่นอยากนอน
นอนเพิ่นฮ้อนแล้วก็เลยหาเอา
แม่น
พาวีมาวี
แม่นเอาวีวี ซ้ำได้อัน พัดลมเฮาสิเลาะห้อมเอาเมือนก่อนเนาะ อันนี้ทั้งห้องน้ำพี่น้อง โอ้แจ้งคักเนาะ อ๋อ เออ อืมโอ้น้องแค่น่ะนอนอยู่เทิงบ่น่ะ อืมพ่อแม่นอนอยู่หลุมน้องแค่นอนอยู่เทิง อืม โอ้ยดีใจนำเฮาก็ได้ เนาะ ได้อ้ายได้เฮาก็ดีใจ มีไผพระใส่แหละบ้านนี้ก็ได้ โอ้ น้องแค่น่ะบ่ได้ปะเลยรถน่ะเนาะ ดีใจ
เพิ่นว่า
โอ้ล้างท้องเถื่อเลย
ซื้อให้เพิ่นว่า
อืม
คืนมา
<laughs>
บืนแล้วบ่มาอีกบ่เพิ่นว่า
เออ ให้เรามายังมื้ออื่นนะลูก แคน ให้ลุงบอยมายังมื้ออื่นนะลูก รถเจ้าก็ได้เลยเด้
บอกแม่
ฮะ
ลูกบอย มากินข้าวพี่เด้อบอกแม่
<laughs> เพิ่นยังเขินพี่น้อง
คืน
เพิ่นได้รถใหม่ดีใจโอ้ยอีกอย่างก็มีไฟเนาะเพิ่นซ้ำเพิ่นสิถีบบ้านนี้ เดึกดื่นก็บ่ได้นอน
เด้อลูกเด้อมันมาอีกอะพอสิหันให้บืน
เพราะว่าเพิ่นดีใจหลาย โอ้แมงไหม้ก็หลายเนาะ
ยังไม่หลาย
เพิ่นดีใจหลายพี่น้องเอ้ย เนาะมีไฟแล้วแล้วเพิ่นก็บ่ได้ปะเลยรถถีบน่ะ เออเอื้อกับน้องบ่นอนอยู่เทิงน่ะ โอ้
ไปรอดมานี่
ฮะก็คือนอนมานี่ อืม
ฮ้อนมันเบียดกันหลายแล้ว
แม่น อยู่พุ่นโอ้เย็นได้อยู่เทิงไหนเฮาคิดว่าดอก เพราะว่าอากาศมันโล่งเนาะ อยู่นี่อากาศมันบ่เข้า อืมมันอับแม่น อืมซัมซีวี ใส่รถพัดลมมือถือน่ะ <laughs>
กองกระดาษอันที่ผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นไปใส่ของมา
เออ
พากันมีไผ
จีกระดาษวีไพวีมันว่าซั่นนั่นแหละเนาะ พัดลมมือถือมีประโยชน์ <laughs> น้องแพท นอนรับอยู่บ่ หึ ยังว่าซั่น <laughs> น้องแพทอยู่เทิงพุ่น เพิ่นสิจีกเอาอัน กระดาษ เพิ่นสิจีกเอากระดาษอันมาวีพี่น้องเอ้ยมันฮ้อน โอ้ยพี่น้องก็เบิ่งนำกันนี่แหละเนาะพี่น้องเอ้ย จังไดกะ เลขนะออกอันนี้ได้เพิ่งนะ ออก สี่โมงเลขเวียด
เจ้าพอบ่ซื้อบ่ทั้งเหลียทั้งลาย
เลขเพิ่งตอนสี่โมงเลขเวียดนะ
มันบินไปเด็กจะอ้ำ
เฮ้อเขาบ่ได้ซื้อเขาซื้อเลขละ <laughs> เขาอ่านนะซื้ออัน เขาอ่านนะซื้อเลขอันเลขเวียดให้แล้วซื้อหาโมงหกโมง พอบ่ซื้อซะสี่โมงนะ มันดันออกสี่โมงวาสนาสุเพิ่น
จะอ้ำเอ้ย
โน้ยยังก็ลูก เมื่อแล เออต่อนะเมื่อแล้วอาจารย์เพิ่งพี่น้องเอ้ยบ่แม่นต่อ นางบ่ฮู้จัก นางก็ว่าเป็นต่อว่าซั่น โอ้เข้าแล้วบ่ห้องน้ำนี่หรือยัง อืมยังบ่ทันได้ อืมจังไดก็รอลุ้นรอชมไปนำกันพี่น้องเอ้ยว่าห้องน้ำเฮาออกมามันสิเป็นแบบใด เนาะ ในรูปภาพที่ออกมาเป็นแบบนั้นแล้ว บาดสำเร็จมันสิเป็นแบบใด เนาะ ขอบใจเด้อป้าลุงโดยลูก โดยที่เห็นห้องน้ำให้ว่าซั่น น้องเพชรดีใจที่เห็นห้องน้ำให้ว่าซั่น โอ้โตรถถีบนี่ขอเด้อจะคันเด้อมาให้องุ่นเด้อ หึ
เอาคันแทน
เอาคันแคนว่าซั่น ใหญ่โหด
เอาคันเธออีแมน
ฮะ
คันมันใหญ่โพ
ใหญ่โพด ใหญ่กว่าองุ่นบ่ให้องุ่นบ่ ให้องุ่นนะจะคันหนึ่ง ของน้องเพชรนี่นะ ให้บ่ เฮ้อว่าซั่น ดีใจบ่ได้ไฟน่ะ นอนเด็กคู่มือบ่ เป็นหยังคือนอนเด็กน่ะ เอ้า <laughs> นั่งพื้นคือนอนเทิงอันมือทำอิฐกับเอื้อยสองคนน้องแพทกับน้อง แทนเพิ่นขึ้นนอนเทิง ไปลิ้นน้ำเพิ่นพี่น้อง
เปิดแล้วคนอันแซงอันแดด แห้งเลยก็ออกจ้าจ้าแห้ง
เออกลางคืนนั่นนี่มันก็ออกอยู่บ่
บ่
เออบ่ได้ออกเลย คิดว่ามันเก็บเก็บแสงไว้แล้วมันออกบ่ออกเนาะ เออออกแต่ตอนมีแสง
ยามมื้อเช้าก็เป่งมื้อเช้านี่ก็บ่ได้อีกตอนบ่มีแสง
เออ ง่ายๆคือเฮาได้เป่งน้ำไว้เนาะ
ต้องได้ไว้
เออ
โดยช่วงแรกเนาะช่วงแรกมันอึดน้ำเด้
อืมแม่นแม่น
ครั้งเดียวบ่พอใช้
เออ
เออเพราะว่าเพิ่นก็ออกบ่แห้ง
อืม โอ้ ดีคือกันเลยเนาะ
ตอนนี้ยังว่าบางเทื่อก็ท่านใช้ก็อาบได้น้ำสางน้ำอิหยัง
อืม
ตามโบตามน้องก็ยัง
แสงก็อืมโอ้ใกล้เติบเลยเนาะแสงไฟนี่ส่องไปนี่ก็บ่ได้ใกล้ได้อพี่น้อง เนาะฮอดหัวเบื้องนั้นพุ่น โอ้แถวนั้นก็ผู้ฮอด ฮอดอัน ฝายเทิงหั่นนี่
ไปปกติอะนะ
อืมซ้ำซ้ำไฟผ้าเฮาเนาะ โอ้ ผู้บ่าวผู้สาวสุเพิ่นก็นอนดึกว่าซั่นดีใจได้ไฟพี่น้องเอ้ย
ดีใจได้วิทยุใหม่ก็พากันนอน
ได้วิทยุใหม่
น้องนั้นจนบ่ได้กินฮอดข้าวแลงมื้อนี้
โอ้ น้องนั้นน่ะ
โดย
โอ้ดีใจได้วิทยุบ่กินข้าวแลง
แห้งมาแห้งวิทยุน้อย
เออ
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจบุญเด้อที่ซื้อมาให้ลูกหลาน
อื ม
ให้อยู่ดีมีแห้งให้สุขภาพ
โดย
เด้อให้ร่ำรวยร่ำ
ร่ำรวยร่ำรวยเนาะเงินและน้องทองไหลเข้า เข้ากระเป๋าทุกมื้อทุกวัน ทั้งผู้อวยพรแล้วก็ทั้งผู้อุปถัมภ์ค้ำชูเนาะ เฮาสิได้อำลาพระจากพี่น้องไปแล้วพี่น้องเอ้ยอย่าลืมพี่น้อง เข้ามา จ้า โดย โดยเพชรมาสบายดีแม่ว่าซั่น อย่าลืมพี่น้องเอ้ยเข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ครอบครัวลูกดกพี่น้อง ตอนกลางค่ำกลางคืนก็เป็นแบบนี้แหละพี่น้องเอ้ยพบกันใหม่คลิปหน้าจ้าสบายดี